เพื่อนๆครับล่าสุด BITCOIN มีการปิดหลุดร่วงโซน 29,000 ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อย การ sideway บริเวณโซนนี้บ่งบอกถึงอะไร และเมื่อไหร่ที่ BITCOIN จะกลับตัว แนวโน้มของ BITCOIN หลังจากนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามรับฟังข้อมูลที่ผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency วันนี้ประมาณที่ 1 เดือน 8 แล้วผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์กันหน่อยเนาะเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันนะครับอย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อนๆเอาล่ะใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งจริงๆแล้วหลายคนที่ได้ดูช่องของผมก็คงจะรู้นะครับว่าผมมองเป็นหลายมุมมอง ซึ่งในภาพระยะสั้นผมไม่ได้มั่นใจ และผมให้โฟกัสขาขึ้นก็ต่อเมื่อรอเขาลงมาบริเวณโซนด้านล่างนะครับซึ่งผมทำเส้นสีแดงไว้อยู่ 2 เส้นด้วยกันนะครับซึ่งเป้าของ bear flag จะยังลงได้อีกอยู่ และในช่วงปัจจุบันก็มาถึงเส้นสีแดงแรกของผมแบบเป๊ะๆพอดีนะครับประมาณ 28,700 โดยประมาณ ซึ่งการลงมาตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณที่มันสวยๆสักเท่าไหร่ แต่ว่าเริ่มแอบเห็นสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นแล้วเนาะแต่ว่าพอผมมาดูแท่งเทียนแล้วเนี่ยมันยังเป็นแท่งที่มีแรงซื้อยังไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นักนะครับบนการที่ยืนต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นด้วย อาจจะยังไม่ได้มีนัยสำคัญที่จะทำให้ BITCOIN เนี่ยมีการ rebound ปรับตัวตามลูกศรสีขาวของผมตรงนี้ก็ได้นะครับผมยังแอบมองว่า ควรจะต้องรอแท่งเทียนสวยๆสำหรับ BITCOIN หลังจากนี้ก่อนนะครับหรืออาจจะรอโฟกัสให้เกิด lower low อีกสัก low หนึ่งก่อนนะครับในช่วงกรอบๆนี่แหละนะครับในช่วงกรอบนี้ครับฉะนั้นแล้วผมยังมองว่าปัจจุบันเลยนะแท่งเทียนเนี่ยใน time frame 4ชั่วโมงเนี่ยมันยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ผมก็เลยยังมองว่าควรจะต้องรอต่อไปก่อนนะครับแผนที่เราจะเข้าเทรดในฝั่งขา long กรณีนี้เนี่ยนะครับจะยังไม่มานะครับจะยังไม่มาสำหรับผมนะก็จะเห็นได้ว่าจะลงมา เท่ากับเป้าของ bear flag เลยที่ผมวัดเอาไว้ให้เห็นไหมครับเป้าของ bear flag ที่ผมเขียนไว้ และเป้าของ triangle เนี่ยดันตรงกันอีกใช่แล้วผมมองว่าราคา BITCOIN อาจจะเป็นการ rebound สั้นๆได้เหมือนกัน rebound ขึ้นไป test เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นเส้นค่าเฉลี่ยสีชมพูนะอาจจะ rebound ขึ้นไปและลงได้อีกสักรอบหนึ่งแล้วค่อยกลับตัวเป็น head and shoulder เหมือนลูกศรสีขาวตรงนี้นะครับที่ผมทำเอาไว้อดทนรออีกนิดหน่อยครับอาจจะมีโอกาสให้เราได้เข้าเทรดกันนะครับหลังจากนี้นะในห้วงโซนนี้แหละนะครับก็เราโฟกัสว่ามีสัญญาณในการกลับตัวสวยๆไหมเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการ confirm อะไรครับ broadening wedge ด้วยที่เราร่วงลงมาแบบนี้จะเป็นขอบล่างของ broadening wedge ด้วยโอกาสก็คืออะไรครับเขาอาจจะเด้งขึ้นไปต่อแบบนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วรอโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวโซนเขียวๆของผมตรงนี้นะครับที่นี่เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมเองเนี่ยก็ยังคง run bot อยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นบอทที่ผมถือมาสักระยะแล้วแหละนะครับและก็เป็นบอทในภาพระยะสั้นสำหรับ Solana ด้วย อันนี้ก็ไม่ได้เข้าเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองเข้าตามมุมมองที่ตัวเองคิดไว้นะว่า rebound เพื่อลงต่อในภาพใหญ่ก็เริ่มเป็นไปตามแผนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผม เมื่อเจอสัญญาณการกลับตัวเมื่อไหร่ ผมอาจจะพิจารณาปิด TP แผนนี้ออกไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อยไปวางแผนเทรดใหม่นั่นเองครับสำหรับใครที่อยากวางแผนเทรดบอท OKX กับผมไปแบบฟรีๆตลอดชีวิตนะครับเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ OKX เนี่ยจะอยู่ใต้คลิปของผมนะครับเพื่อนๆคลิกลิงก์นี้ได้เลยเนาะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุดด้วย และก็ได้เข้าห้องบอทเทรดเหาฉลามฟรีตลอดชีวิตทำให้ครบเงื่อนไขนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถมาแจ้ง UID ได้ที่ห้อง Discord ได้เลยเนาะ เพื่อนๆก็ทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเช็คนะครับว่าเพื่อนๆได้คลิกลิงก์ของผมหรือเปล่าเนาะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูโอกาสกันต่อไปนะครับสำหรับ Bitcoin เราขยายภาพขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นให้มันกว้างขึ้นนะครับ โอกาสก็คืออะไรบ้างนะครับ เรายังรอเป้าของ bear flag อยู่นะครับประมาณ 28,300 หรืออาจจะเกิด lower low ใหม่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ส่วนกรณีถัดไปถ้าโซนที่เรารอกันไอโซนสีเขียวระยะสั้นที่เรารอกันเนี่ยดันไม่มีสัญญาณในการกลับตัวนะครับ ถ้าไม่มีเราจะโฟกัสโซนถัดไปก็คือประมาณช่วง 26,000 กว่าๆเลยนะ ราวๆนั้นเลยนะครับ เนื่องจากอะไรครับ MACD 3 day ตัดกันลงนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าสีอะไรครับ ยังคงตัดกันลงอยู่ ยังไม่ใกล้เคียงหรือยังไม่ได้อ่อนตัวที่จะตัดกันขึ้นเลย ฉะนั้นแล้วตามสถิติที่ผมทำเอาไว้ เราจะยังไม่ปิดโอกาส ถ้าในภาพระยะสั้นตรงนี้นะครับ ไม่มีสัญญาณในการกลับตัว เราจะไม่ปิดโอกาสทั้ง 3 จุดนี้ที่ Bitcoin จะลงมาได้ ซึ่งพอเรามาดูในภาพระยะสั้นเหตุผลที่มาที่ไปอาจจะมาในฝั่งของสภาพคล่องที่ Bitcoin ได้มีการทิ้งเอาไว้ แล้วก็ได้มีการลงมาล้างสภาพคล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับประมาณโซนราคาราว 28,000 กว่าๆจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องยังคงมีอยู่โซนด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเลยตามสถิติเป๊ะๆสภาพคล่องแรกมีการเคลียร์ไปแล้ว ยังมีอีก 2 สภาพคล่องด้านล่าง ซึ่งถ้าระยะสั้นที่เราคุยกันไป ดันไม่มีสัญญาณในการกลับตัว การลงไปยัง 27,000 26,000 ยังมีโอกาส ซึ่งจะเป็นในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยที่รองรับเราอยู่ด้วยนะครับราวๆ 27,000 และถ้าหาก 27,000 ดันไม่มีสัญญาณในการกลับตัวอีก การร่วงลงไปยัง lower low ใหม่เกิดขึ้น ก็ยังคงมีเช่นเดียวกันนะครับที่ราวๆ 25,000 ลงไป และเพื่อนๆครับใครที่อยากวางแผนเทรดไปกับผมเนาะเพียงแค่วันละ 10 บาทนะครับเฉลี่ยหรือเดือนละ 300 บาทเท่านั้น เพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลย ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android นะครับชำระผ่าน Shopee Pay เนาะก็ผมจะอัปเดตข้อมูลไว้ใน YouTube แล้วก็ใน Discord นะครับเพื่อนๆมาเข้าร่วมสนุกกันได้เนาะเป็นการให้กำลังใจผมแล้วกันครับ ซึ่งเรามาดูในภาพที่มันกว้างขึ้นนะครับก็จะมี Fair Value Gap ที่โซนราคาราวๆประมาณ 28,400 ซึ่งจะใกล้เคียงกับ Target ของ Bear Flag ในภาพระยะสั้น หากลงไปตรงนั้นนะครับ ดันไม่มีสัญญาณในการกลับตัว เราจะไปเจอกันที่ประมาณ 28,000ถ้วนๆหรือโซน Fibo ถัดไปเลยนะครับที่ประมาณ 0.618 แถวๆประมาณ 27,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วสำคัญที่สัญญาณในการกลับตัวในภาพระยะสั้น ซึ่งเรามาดูในฝั่งของการนับ wave กันบ้าง อันนี้เป็นการนับ wave ลง 1 2 เตรียมจะลง 3 4 5 โอ้โห นี่ค่อนข้างลงได้ลึก ลากยาวไปถึง 25,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับสภาพคล่องตรงนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วมุมมองนี้เราจะยังไม่ปิดโอกาส มุมมองถัดไปนะครับก็จะเห็นว่าเป็นการลง 2 เพื่อที่จะขึ้นต่อ มุมมองนี้อาจจะต้องตัดออกไปแล้วครับ เนื่องจากอะไรครับ เรามีการปิดหลุดช่วงแนวรับสำคัญหรือขา C บริเวณ 28,800 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็มุมมองนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้นะครับอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะเนื่องจากโครงสร้างมันเริ่มจะเสียทรงบ้างนะครับ และก็จะเห็นได้ว่ามุมมองถัดไปที่น่าสนใจอีกมุมมองหนึ่งนะครับก็คือการลง 2 ที่โซนราคาเราประมาณ 26,000 ซึ่งดันจะไปสอดคล้องกับในฝั่งของสภาพคล่องตรงกลางตรงนี้ครับอันนี้ก็ค่อนข้างมีนัยสำคัญเหมือนกันอาจจะเป็นมุมมองนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆก็รอโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวแต่ละจุดแล้วกันเนาะใช่แล้วครับเพื่อนๆบอทการเทรดของผมเพื่อนๆเข้าได้ฟรีใช้งานได้ฟรีตลอดชีวิตเพียงแค่คลิกลิงก์ OKX จะอยู่ใต้คลิปของผมนะครับกดที่ลิงก์นั้นแล้วก็มาแจ้ง UID ได้ที่ห้อง Discord ได้เลยเนาะเรามาพูดถึง Bitcoin ในภาพระยะสั้นแล้วกันนะครับส่วนตัวของผมเองเนาะผมยังแอบมองว่าตรงนี้แท่งเทียนยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะรอสัญญาณในการขึ้นไป rebound สักรอบนึงนะครับแล้วก็รอเขาย่อพักตัวอีกสักรอบนึงดูว่าหลุด low เดิมหรือเปล่าหรือว่ามีสัญญาณอะไรบริเวณโซนเขียวๆหรือเปล่ามีแท่งเทียนอะไรสวยๆในการย่อพักตัวหลังจากนี้ไหมถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมก็ค่อยไปวางแผนเทรดกับเพื่อนๆสมาชิกกับเพื่อนๆ OKX นะครับเพราะว่าในภาพระยะสั้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมองเป็นในฝั่งของอะไรได้บ้างอ่ะเป็น Head and Shoulder ได้หรือเปล่าตรงนี้ระยะสั้นเล็กๆอะไรแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวผมคงต้องรอดู แท่งเทียนหลังจากนี้นะครับในช่วงปัจจุบันตรงนี้เนี่ยผมคงจะยังไม่ได้เข้าเทรดเพราะผมเองมองว่าผมไม่ได้มั่นใจแล้วก็แท่งเทียนมันไม่ได้สวยถึงแม้นะครับว่าใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับหรือ 1 ชั่วโมงเองเนี่ยจะมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นก็ตามเนาะแต่ผมว่าแท่งเทียนมันยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยจะยังรอต่อไปก่อนนะครับเพื่อนๆมองว่ายังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยเนาะแผนนี้เดี๋ยวก็เตรียมตัวนะครับที่จะใช้งานนะครับรอดูว่าแท่งเทียนมาหรือเปล่าเป็นไงบ้างเพื่อนๆกับข้อมูลในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ